พาไปที่เบตงกันบ้างค่ะเสี่ยงว่านักท่องเที่ยวก็คึกคักไม่แพ้กันนะคะ ซึ่งบรรยากาศการท่องเที่ยวในห้วงวันหยุดยาวสุดสัปดาห์ที่อำเภอเบตงจังหวัดยะลาค่ะ นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียจำนวนมากเลยนะเขาไปชมความสวยงามของดอกไม้เมืองหนาวเทสวนหมื่นบุปผาค่ะ เทสวนหมื่นบุปผาหมู่2ตำบลตะเนาะแมเราะอำเภอเบตงจังหวัดยะลาค่ะ หรือว่าโครงการไม้ดอกเมืองหนาวอันเนื่องมาจากพระราชดำริหรือว่าคนในพื้นที่เขาจะเรียกว่าสวนดอกไม้ในช่วงวันหยุดยาวสุดสัปดาห์ค่ะ ก็จะมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาเป็นจำนวนมากนะ เพื่อจะชมความสวยงามของดอกไม้เมืองหนาวนานาชนิด ส่วนใหญ่เลยว่า 90% เป็นนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซีย อย่างที่เราเห็นบรรยากาศลงนั่งรถไฟนั้นมา โอ้โห ไม่ว่าจะเดินไปไหนก็จะได้ยินเสียงเลงสื่อสารกันเป็นภาษาจีนมาตำโอ
ใช่ไหม
เหมือนเราลุดไปโยบันเมืองเขาไง
มันอยู่ต่างประเทศ
ใช่ นอกจากนั้นค่ะก็จะมีนักท่องเที่ยวชาวไทยในแล้วก็นอกพื้นที่บางเล็กน้อยนะ บางก็มาเป็นกรุ๊ปทัวร์บางก็มาเป็นครอบครัวหรือว่าหากเป็นวัยรุ่นฮิตเนี่ยเขาก็จะเครถเครื่องเนี่ยค่ะ มากันเป็นกลุ่มเลย
โอ้กลายเป็นคาราวานรถเครื่องไปเลยนะคะ
ใช
ทีนี้พอไปถึงสวนหมื่นบุปผาแล้วเนี่ยเขาบอกว่าคาดไม่ได้เลยนะที่ต้องถ่ายรูปแล้วก็เซลฟี่กับดอกไม้สีสันสดใสนะคะนี่อย่างที่เห็นเก็บภาพความทรงจำเอาไว้เป็นที่ระลึกค่ะ
่ อืม
โดยนางสาวยู่อิงหนึ่งในนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียเดินทางมากับกรุ๊ปทัวร์เนี่ยเล่าให้ฟังนะว่าในช่วงวันหยุดเนี่ยเลือกที่จะเดินทางไปเที่ยวที่อำเภอเบตงเพราะว่าอยู่ติดกับประเทศมาเลเซียแล้วก็ได้ยินมาว่าสถานที่ท่องเที่ยวที่นี่เห็นว่าสวยงามมากก็เลยเขาบอกก็ไม่เชื่อหรอกก็เลยอยากจะมาแลด้วยตัวเอง
อืม อ่า ต้องไปด้วยตัวเองใช่ไหม
ใช่ต้องมาสัมผัสด้วยตัวเองซึ่งเขาบอกว่าพอไปแล้วโดมก็ไม่ผิดหวังเหมือนกันนะคะเพราะว่า
ประทับใจเลย
สวนดอกไม้ที่นี่สวยงามมาก so beautiful ซึ่งว่าโอ้อากาศดีอาหารก็ร้อยคิดว่าครั้งหน้าจะมาเลยนะคะแล้วก็ไม่ใช่มาเปล่าๆคนเดียวนะจะชวนเพื่อนมาอีกจะชวนเพื่อนชวนครอบครัวชวนคนรู้ใจมาเที่ยวที่สวนดอกไม้
โอ้ เฮีย เห็นไหม
ที่นี่เรา
เหมือนบุพานะนะต้องบอกว่าเทนีนะไม่จำเป็นต้องไปเดินทางเฉพาะช่วงหน้าหนาวใช่ไหมเสี่ยงว่าเขาเที่ยวได้ช่วงทุกช่วงเลยเที่ยวได้ตลอดปี
เที่ยวได้ทั้งปีใช่ถึงว่านี้เนี่ยเขามีการปรับปรุงไหมนะมีกิจกรรมให้นักท่องเที่ยวได้มีส่วนร่วมกับสว่นดอกไม้เมืองหนาวมากขึ้นมีรีสอร์ทให้พักแล้วด้วยถึงแม้ว่าจะมีไม่กี่หลังต้องจองนะ
ใช ต้องจองล่วงหน้าด้วย
มันเป็นความท้าทายของเรานะ
อ่า
ถ้าเราจองได้นี่ถือว่า the best มากเลยสุดยอดนะ
แล้วลองเล่ดอกไม้ของเขาเนี่ยก็คือหน้าหน้าชนิดมากเลยนะ
ใช
บางด่อกเนี่ยคือเราไม่ค่อยเห็นเลยบางสายพันธุ์เนี่ยคือเอ้ามีด้วยแต่นี่ปลูกแล้วขึ้นด้วยเหรอ
นั่นแหละ ใช่จะได้ไปชมความสวยงามที่ใต้สุดสยามเมืองงามชายแดนนี้ไม่ต้องเดินนั่งรถรางไปเลยเออ
มีรถใช่ไหมเอ อนี่น้องเศร้าหนุ่ยก็ปักหมุดไว้เหมือนกันนะว่าชีวิตนี้เนี่ยฉันต้องไปให้ได้สักทีเดี๋ยวอำเภอเบตงพอยังไม่ฮอดไปถึงดี
เอ็นดูจัง
พอเขาเล้งว่าอะไรนะรอยโค้งเออซากลัวเลยเมา
มันเขาอะไรได้รับไปเลยลูก ตื่นมาก็คือทึ่งเลย
<laughs> กินยาเมารถไปก่อน
เออไม่เมา
ไม่เมาใช่ไหม
ถ้าขับเอง
<laughs> โอเค